ความฉลาดที่ไร้กรอบศีลธรรมก็ไม่ต่างจากอาวุธที่ไร้คนควบคุม เรื่องราวของตุ๊กตาของเล่นที่จู่ๆก็ดันมีชีวิตคิดเองเออเอง และมาไล่ล่ากันเอง แบบเปิดสงครามต่อสู้กันเต็มรูปแบบทำให้คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องมาโดนลูกหลง แบบที่มนุษย์พวกนี้ก็โคตรจะงงสดๆเอออีหยังของมันวะ และเรื่องราวความมึนของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ทหารจิ๋วไฮเทคโตคับโลก ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังแล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่บริษัท Global Tech ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ที่มีแขนงธุรกิจหลายด้าน รวมถึงสัญญาทางทหารกับรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งในตอนนี้เจ้าของบริษัทอย่างบักกิวก็ให้ความสนใจในธุรกิจของเล่นเด็ก มันก็เลยมอบหน้าที่ให้กับบักแลรี่และบักเออร์วินในการสร้างของเล่นทันสมัยที่สามารถตอบโต้กับคนเล่นเสมือนว่ามันมีชีวิตจริงๆมีหนำซ้ำยังบอกอีกว่าอยากจะได้ของเล่นที่มี story แบ่งฝักแบ่งฝ่ายและรบราฆ่าฟันกัน เพราะอะไรที่มีเรื่องราวมันมักจะขายดีและเป็นที่ต้องการของคนหมู่มาก เนื่องจากแต่ละคนก็มักจะเลือกฝักเลือกฝ่ายตามจริตความชอบของตัวเองเมื่อก่อนก็ชอบซูเปอร์ฮีโร่แต่เดี๋ยวนี้ชอบตัวร้ายมากกว่า แต่บักเออร์วินก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องสร้าง story รบราฆ่าฟันเพราะมันคือของเล่นที่จะต้องไปอยู่ในมือของเด็กๆแต่บักแลรี่ก็ไม่สนและยืนยันว่าจะทำตามที่บักกิวสั่งเพราะไม่อยากจะตกงานขี้เกียจหางานใหม่และด้วยความอยากจะได้หน้าได้ตาของบักแลรี่มันก็เลยมาแอบ login และค้นหาข้อมูลจากระบบฐานข้อมูลภายในของบริษัทเพื่อจะหาชิปประมวลผลเรารู้ว่าบริษัทนี้ผลิตอุปกรณ์ไฮเทคให้กับทหารทำให้มันมาเจอกับชิปประมวลผลอัจฉริยะที่มีชื่อว่า X1000 มันเป็นชิปที่มีความสามารถขั้นสูงประมวลผลด้วย AI กึ่งอิสระถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมระบบนำวิถีของขีปนาวุธโดรนและอาวุธอัตโนมัตินั่นแหละครับบักแลรี่ที่รู้ว่าชิปตัวนี้โคตรจะเทพก็เลยเอามายัดใส่ของเล่นที่มันตั้งชื่อว่าหน่วยคอมมานโด Elite นำโดยผู้พันชิปฮัตศาสตร์เรียกสั้นๆว่าบักชิปส่วนฝั่งตรงข้ามของหน่วยคอมมานโด Elite ก็ถูกเรียกว่ากอก้อนไนท์นำโดยอาร์เชอร์ผู้นำเผ่าพันธุ์ที่รักสงบและไม่เคยทำร้ายใครพวกเขาเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาวที่พยายามจะหาทางกลับกอกอนซึ่งเป็นดินแดนในตำนานและก็เป็นบ้านเกิดก็คือเอเลี่ยนพวกนี้หลงทางและหาทางกลับบ้านไม่เจอแถมยังดันมาดวงซวยโดนบักชิปและกองทัพไล่ล่าเพราะเป็นเอเลี่ยนจากต่างดาวซึ่งข้อมูลเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกยัดลงในชิป X1000 โดยที่บักแลรี่ก็ไม่รู้เลยว่าชิป X1000 มันทำอะไรได้บ้างไม่รู้กูมึน ตามมาที่ร้านขายของเล่นที่ตอนนี้บักอลันลูกเจ้าของร้านกำลังนั่งเฝ้าร้านแทนพ่อเนื่องจากช่วงนี้ป๊าป๊าไม่ค่อยจะว่างและจู่ๆรถส่งของก็มาส่งของที่ร้านตามปกติแต่บักอลันก็สังเกตเห็นว่ามีของเล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นอยู่ในรถส่งของคันนี้ซึ่งมันก็เป็นของเล่นที่ยังไม่ได้วางจำหน่ายแต่แค่ขนขึ้นมาบนรถเพื่อรอเวลาจะส่งเฉยๆพอรถมันว่างซึ่งตาแก่พนักงานส่งของก็ดันเป็นคนใจดีและยอมให้บักอลันเอาของเล่นในกล่องนี้ออกมาดูทำให้บักอลันตาลุกวาวเพราะหุ่นคอมมานโด Elite สามารถทักทายและพูดโต้ตอบได้แถมไม่ต้องเปลี่ยนถ่านตลอดชีวิตเพราะชิป X1000 สามารถสร้างพลังงานได้ด้วยตัวเองบักอลันก็เลยบอกกับตาแก่ว่าขอของเล่นพวกนี้ชุดหนึ่งจะได้ไหม เพราะมันโคตรจะเจ๋งสุดๆซึ่งตาแก่ที่ดันเป็นคนโคตรจะใจดีก็บอกว่าโอเคได้เลยเดี๋ยวกูจะแกล้งทำของหายเพราะของมีโคตรจะเยอะแบบเยอะจนล้นสต็อกหายไปสักกล่องสองกล่องก็ไม่น่าจะมีใครรู้หรอกมั้งเจ้าของบริษัทรวยจะตายทำให้บักอาลันได้ของเล่นชุดใหญ่มาแบบฟรีๆเพราะตาแก่ดีเกินไป เวลาต่อมาก็มีสาวสวยสุดน่ารักพาน้องชายมาซื้อของเล่นน้องมีชื่อว่าคิตตี้เรียกสั้นๆว่าน้องตี้น้องเป็นเพื่อนบ้านของบักอาลันที่บักอาลันแอบชอบแต่ก็ไม่กล้าจีบเพราะน้องตี้มีแฟนอยู่แล้วไม่อยากโดนผัวเขากระทืบซึ่งน้องชายของน้องตี้ก็ดันอยากจะได้บักชีฟและบักอาเชอร์เพราะมันเท่ดีน้องตี้ก็เลยบอกว่าขอจองเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปขอตังเม่และกลับมาซื้อนะจ๊ะคนดีและพอน้องตี้จากไปบักอาลันก็รีบกลับมาที่บ้านเพราะป้าป๊าจะไปทำธุระแต่ดันลืมตั๋วเครื่องบินเอาไว้ที่ร้านจากนั้นบักอลันเด็กไม่ดื้อก็มานั่งทำการบ้านตามแบบฉบับของเด็กดีที่คิดดีทำดีแต่ไม่มีแฟนเป็นของตัวเองแม่งเอ้ยเจ็บจี๊ดและในขณะที่กำลังทำการบ้านจู่ๆมันก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักจากกระเป๋าสะพายซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือบักอาเชอร์ผู้นำของเผ่ากอร์กอนไนท์ที่มาแอบอยู่ในกระเป๋าพอรู้ว่าบักชีฟผู้นำหน่วยคอมมานโด elite จะต้องกระทืบมันแน่นอนเพราะถูกโปรแกรมเอาไว้แบบนั้นกูจำเป็นต้องหนีแต่บักอลันก็ไม่รู้เรื่องและคิดว่าบักอาเชอร์ก็เป็นเพียงแค่ของเล่นที่สามารถตอบโต้ได้และก็พูดแต่คำเดิมๆเหมือนกับของเล่นทั่วไปโดยหารู้ไหมว่าบักอาเชอร์มันมีชิปประมวลผลและสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปกูไม่โง่เหมือนมึงหรอกอ้าวอะไรวะ ในขณะเดียวกันที่บักชีฟที่ตอนนี้ก็ปลุกหน่วยคอมมานโด elite ออกมาจากกล่องและสั่งให้ทุกตัวรายงานตัวเพราะเข้าใจว่าเรื่องราวที่ถูกเอามาฝังไว้ในสมองมันคือเรื่องจริงและภารกิจของพวกมันก็คือการตามล่าหากอร์กอนไนท์และทำลายให้เละตุ้มเป๊ะโดยที่ไม่มีการปราณีหรือเจรจาใดๆทั้งสิ้นใช้แต่กำลังอย่างเดียวและในเมื่อรู้แบบนั้นบักชิปและชาวแก๊งก็ถล่มร้านนี้จนเละเทะนั่นก็เพื่อจะค้นหาชาวกอร์กอนไนท์และทำลายให้สิ้นซาก ในขณะเดียวกันที่บักอาเชอร์ที่ตอนนี้ก็แอบมาเล่นคอมของบักอาลันซึ่งมันก็ค้นหาอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนได้มาเห็นรูปภาพป่าเขาลำเนาไพรมันก็เลยคิดว่าป่าแห่งนี้น่าจะเป็นกอร์กอนบ้านเกิดของชาวกอร์กอนไนท์แน่นอนทั้งที่ความเป็นจริงมันก็เป็นแค่ป่าธรรมดาทั่วไปแม่งโคตรจะมั่ว เวลาต่อมาบักอาลันก็มาที่ร้านตามปกติแต่มันก็ไม่ปกติเพราะข้าวของในร้านพังเละเทะจากน้ำมือของบักชีฟและชาวคณะทำให้บักอาลันโคตรจะงงแต่ก็ต้องมึนมากกว่าเดิมเพราะจู่ๆบักอาเชอร์ก็ดันพูดจานอกสคริปต์และบอกว่านี่คือฝีมือของบักชีฟและหน่วยคอมมานโด elite อย่างแน่นอนเพราะมีเศษชิ้นส่วนของชาวกอร์กอนไนท์โดนทำลายเละเทะอยู่ตรงนี้บักอาลันที่ยังมึนไม่หายก็ถามว่ากอร์กอนไนท์ที่เหลืออยู่ไหนบักอาเชอร์ก็บอกว่าพวกเขากำลังหลบซ่อนเพราะการหลบซ่อนคือสิ่งที่ชาวกอร์กอนไนท์ถนัดที่สุดเนื่องจากถูกโปรแกรมไว้ให้เป็นฝ่ายแพ้และก็มีหน้าที่หลบซ่อนเพราะถึงจะสู้ยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดีโปรแกรมขี้แพ้แต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆน้องตี้ก็โผล่มานั่นก็เพื่อจะมารับของเล่นเพราะเมื่อวานจองเอาไว้แล้วแต่น้องตี้ก็เห็นว่า ร้านของบักอลันเละเทะเธอก็เลยช่วยบักอลันจัดร้านเพราะคิดว่าโดนโจรปล้นแต่พอจัดร้านเสร็จจู่ๆป้าป้าก็โผล่มาแล้วมาเห็นว่าเรือจำลองพังทั้งที่มันไม่น่าจะพังได้ทำให้บักอลันโดนป้าป้าด่าเป็นชุดเป็นชุดแต่ก็เถียงอะไรไม่ได้เพราะถ้าหากโทษว่าของเล่นเป็นคนทำก็ยิ่งจะทำให้ป้าป้าโกรธมากขึ้นกว่าเดิมไม่พูดน่าจะดีกว่าจากนั้นบักอลันก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านแต่บักชิปและชาวแก๊งที่ซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆก็รู้ว่าบักอาเชอร์อยู่ในกระเป๋าของบักอลันมันก็เลยส่งจากล่ามปูแม่แอบลอยบักอาเชอร์ที่อยู่ในกระเป๋าแต่มันก็ดันมาโดนหมาไล่งับเพราะมันนั่งงับสดๆใครมันจะไปอดใจไหวแล้วมันก็ทำให้จากล่ามปูโดนล้อจักรยานปั่นไส้กรอกจากก็เลยร้องวีดไว้เพราะปวดไส้กรอกสดๆแม่งเอ๋ยไส้กรอกกูแต่ถึงจะปวดไส้กรอกจากกล้ามปูก็ยังไม่ยอมแพ้และพยายามปีนป่ายจักรยานเพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จเพราะขาไม่รักดีก็ดันแหย่เข้าไปในโซ่จักรยานทำให้จากกล้ามปูโดนปั่นจนอะไหล่หลุดกระจุยกระจายและสิ้นฤทธิ์ทันทีสมน้ำหน้า เวลาต่อมาบักอลันที่โดนพ่อด่าก็ดันลืมไปแล้วว่าหน่วยคอมมานโดและชาวกอก้อนยังไม่ได้ถูกวางขายแต่ตาแก่โดมาให้มันเล่นฟรีมันก็เลยโทรไปหาฝ่ายบริการของบริษัท Global Tech เพื่อจะแจ้งว่าของเล่นมึงพังร้านกูจนเละเทะมีหนำซ้ำตอนนี้ก็พากันหายไปแบบไม่ทราบสาเหตุมารับผิดชอบด่วนเลยมึงทำให้กูโดนพ่อด่าแต่มันก็ทำให้เจ๊คนนี้โคตรจะงงและบอกว่าของเล่นของเรายังไม่ทันได้วางขายและมันก็เป็นไปบ่ได้ที่จะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ยังไม่ได้วางขายแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงมึงนี่มันขี้โม้จริงๆอ้าวกูลืม เวลาต่อมาบักอาเชอร์ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือซึ่งมันก็เป็นเสียงชาวกอก้อนที่ร้องโหยหวนแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะมันคือกับดักที่บักชิปและชาวแก๊งเอามาล่อบักอาเชอร์เฉยๆทำให้บักอาเชอร์เกมและโดนจับได้อย่างง่ายดายหลงกลมิจฉาชีพแต่เสียงที่ดังเจียวจ้าวก็ทำให้บักอาลันตื่นและก็มาเห็นว่าตอนนี้บักอาเชอร์กำลังโดนทรมานจากไอ้พวกของเล่นที่พังร้านของมันเมื่อคืนนี้มึงทำให้กูโดนด่าและก็นั่นแหละครับบักอาลันที่ตัวโตกว่าหลายเท่าก็เข้ามาช่วยบักอาเชอร์และจับลูกกระจอกที่ไม่ยอมหนีใส่ลงไปในเครื่องปั่นทำให้มันหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็ร้องวีดไว้ไม่หยุดแม่งโคตรมึนหัวแต่มันก็ทำให้ป้าป๊าและมาม่าตื่นบักอาลันก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับป้าป๊ามาม่าฟังแต่ยิ่งเล่าแบบนี้ก็ยิ่งทำให้พ่อแม่สติแตกและด่าบักอลันมากกว่าเดิมแถมยังคิดว่าบักอลันแอบเล่นแป้งเพราะมันหาว่าของเล่นมีชีวิตแม่งโคตรหลอน เวลาต่อมาบักอาลันก็มาเจอกับแก๊งกอก้อนที่แอบซ่อนอยู่ในถังขยะมันก็เลยพาทุกตัวกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาตั้งหลักและวางแผนว่าจะเอายังไงต่อเพราะบักชิปและชาวแก๊งก็แอบซุ่มอยู่ที่โรงรถของบ้านน้องตี้ที่อยู่ข้างบ้านของมันนั่นแหละซึ่งบักชิปที่รู้ว่าถ้าจะสู้กับมนุษย์ตรงๆเห็นทีว่าจะเอาชนะยากมันก็เลยเริ่มจากการวางยานอนหลับปาปาและมาม่าของน้องตี้เพื่อจะยึดบ้านหลังนี้เป็นศูนย์บัญชาการและทำภารกิจให้ลุล่วงทำให้สองผัวเมียและเหตุใจที่ไม่รู้อีโนอีเหน่เผลอกินน้ำผสมยานอนหลับจนหงายท้องหงายไส้และหลับแบบโคตรจะลึกจากนั้นก็มาจู่โจมน้องชายของน้องตี้และจับมัดเอาไว้เพราะไม่มีประโยชน์อะไร กับภารกิจทำลายกอร์กอนไนท์เลยสักกันนี้แต่ในขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจจู่ๆพวกนี้ก็เห็นว่าในห้องของน้องคิตตี้มีตุ๊กตาสาวสวยสุดน่ารักอยู่ในห้องนี้เต็มไปหมดทำให้หนุ่มๆทหารหาญที่อดอยากจากการสแวกแก๊กอยากจะลองสแวกแก๊กกับตุ๊กตาสาวสุดสวยดูสักทีดีนะที่บักแลรี่มันผลิตไส้กรอกให้กับพวกกูด้วยแต่บักชิปก็ไม่โอเคและบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะสแวกแก๊กเพราะภารกิจสำคัญกว่าอ้าวอะไรวะจากนั้นบักชิปก็เอาชิป X1000 จากซากของลูกกระจอกที่โดนบักอลันจับใส่เครื่องปั่นเอามาก๊อปปี้โปรแกรมและใส่ลงไปในหัวตุ๊กตาสาวๆเพื่อให้ตุ๊กตาพวกนี้มีชีวิตและทำตามคำสั่งที่พวกมันสั่งทุกอย่างขยายกองกำลัง เวลาต่อมาน้องตี้ก็กลับมาถึงบ้านและก็มาเห็นว่าป๊าป๊ามาม่านั่งหลับหน้าทีวีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เพราะเป็นแบบนี้ประจำแต่พอน้องตี้เข้ามาในห้องเธอก็โดนตุ๊กตาที่เธอเป็นคนสะสมบุกเข้าโจมตีและจับเป็นตัวประกันได้อย่างง่ายดายแม่งโดนตุ๊กตาจับเป็นตัวประกันเฉยแต่การร้องวี้ดว้ายของน้องตี้ก็ทำให้แฟนหนุ่มที่มาส่งได้ยินมันก็เลยรีบขึ้นมาบนห้องเพื่อจะดูซิว่าน้องตี้เป็นอะไรแต่พอขึ้นมาปุ๊บมันก็โดนของเล่นโจมตีปั๊บทำให้พ่อหนุ่มเห่อหมอยตกใจและวิ่งหนีห่างจุกตูดโดยที่ไม่ได้สนใจน้องตี้เลยสักนิดตัวใครก็ตัวมันจากนั้นบักชิปก็ส่งม้วนวิดีโอมาที่ห้องของบักอาลันเพื่อให้บักอาลันรู้ว่าตอนนี้น้องตี้ถูกจับเป็นตัวประกันและถ้าหากอยากจะให้เรื่องเงียบก็จงส่งชาวกอร์กอนไนท์ทั้งหมดมาให้กับพวกมันแต่โดยดีแต่บักอาลันก็ไม่ใช่คนโง่และใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำด้วยการหลอกว่าในกล่องใบนี้เต็มไปด้วยชาวกอร์กอนไนท์จากนั้นก็แอบมาช่วยน้องตี้จากแก๊งตุ๊กตาสาวๆที่มีโยเยะเต็มไปหมดไก่แค่ตุ๊กตาตัวนิดเดียวจะไปกลัวมันทำไมและพอหนีออกมาจากบ้านบักชิปกับชาวแก๊งก็ยังไม่จบและยังจะมีหน้าขับรถแต่งซิ่งตามมารังควานน้องตี้กับบักอลันไม่หยุดเอาเข้าไปของเล่นไล่กระทืบคนแต่น้องตี้ก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและขับรถแมงกะไซเหาะลงเนินด้วยความแรงเราชาวแก๊งของบักชิปที่เห็นแบบนั้นก็อยากจะเหาะดูบ้างแต่มันก็เหาะไม่ได้และพากันพุ่งกระแทกก้อนหินจนบึ้มบั้มซัมเบ้และตายห่ากันหมดยกคอกแม่งเอ้ยเหาะทีเดียวแตกยกตี้แต่บักชิปที่น่าจะตายก็ดันไม่ตายและล่องลอยไปกับสายน้ำซึ่งมันก็เหมือนจะโชคดีเพราะดันลอยมาถึงโกดังคอมมานโดอีลิทที่เราเวลาจะวางจำหน่ายอยู่ตรงนี้แบบเต็ม steam มีเป็นกองทัพและก็ไม่รอช้าบักชิปก็เข้ามาจี้ตาแก่ใจดีที่กำลังจะเอาสินค้าไปส่งตามที่ต่างๆทำให้ตาแก่โคตรจะเซ็งเพราะไม่เคยโดนของเล่นจี้สักทีใครมันจะไปเคย ในขณะเดียวกันที่เหล่ามนุษย์ที่ตอนนี้ครอบครัวของบักอลันกับครอบครัวของน้องตี้ก็กำลังมีปากมีเสียงกันเพราะป้าของน้องตี้คิดว่าความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากฝีมือของบักอลันเพราะเมื่อกี้ป้ากับม้าหลับก็เลยไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างแต่บักอลันก็พยายามอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมาจากฝีมือของตุ๊กตาของเล่นทำให้ป้าของน้องตี้ยิ่งหงุดหงิดเพราะไม่เชื่อเรื่องของเล่นมีชีวิตใครมันจะไปเชื่อแต่ในขณะที่กำลังเถียงกันจู่ๆบักแลรี่กับบักเออร์วินก็โผล่มาที่บ้านหลังนี้รับรู้เรื่องที่บักอลันโทรไปแจ้งกับ call center เมื่อวันก่อนแต่มันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะตอนนี้บักชิปและชาวแก๊งที่มีจำนวนมากมายมหาศาลก็พากันแห่มาล้อมบ้านหลังนี้นั่นก็เพื่อจะทำภารกิจกระทืบชาวกอร์กอนไนท์ที่ยังไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยสักอย่างถูกสร้างมาเพื่อโดนกระทืบและก็ไม่รอช้าบักชิปและกองกำลังบ้าบอก็โจมตีใส่บ้านหลังนี้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้ทำให้คนในบ้านพากันตกอกตกใจ เพราะไม่เคยโดนของเล่นโจมตีหัวจะปวดแต่แม่ของน้องตี้ก็ไม่อยากจะโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเธอก็เลยเอาไม้เทนนิสมาหัวลูกเทนนิสติดไฟที่ชาวแก๊งคอมมานโดอีลิทกำลังยิงใส่บ้านนี้แบบไม่ยั้งทำให้บักชิปและชาวแก๊งที่โดนสวนพากันล้มลุกคลุกคลานเดือดยิ่งกว่าสงครามโลกและในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมั่วไอตัวอีลุงตุงนางบักเออร์วินก็บอกว่าจุดอ่อนของชิป X1000 ก็คือมันแพ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ต้องเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ซึ่งบักอารันที่สังเกตเห็นหม้อแปลงไฟฟ้าบนเสาไฟฟ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิมเพราะดูทรงแล้วมีแค่ทางเดียวที่จะทำให้ของเล่นบ้าพลังพวกนี้ตายห่าบักอาเชอร์มารู้แบบนั้นก็เลยสั่งให้ชาวกอร์กอนไนท์ทุกตัวออกไปช่วยกันสู้และเลิกหลบซ่อนสักทีทำอะไรบ้างเถอะหนังจะจบอยู่เละนั่นแหละครับชาวกอร์กอนไนท์ที่ถูกโปรแกรมมาให้หลบซ่อนและให้เป็นเผ่าที่รักสันติก็ตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่งโปรแกรมและออกมาต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายทำให้ชาวแก๊งคอมมานโดอีลิทโดนแลกกระทืบซะอย่างนั้นสู้ซะตั้งแต่แรกก็จบส่วนบักอาลันก็เป็นขึ้นมาหาหม้อแปลงเพื่อจะเบิ่มตามแผนแต่บักชิปตัวป่นก็ไม่ยอมและพยายามขัดขวางอย่างเต็มที่บักอาเชอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาใส่เดี่ยวกับบักชิปทันทีแต่มันก็โคตรจะกากแถมยังโดนบักชิปหน้าเมินกระทืบจนเละตุ้มเป๊ะซะอย่างนั้นแม่งโคตรจะไร้ประโยชน์บักอาลันที่เริ่มจะรำคาญก็เลยจับบักชิปมาใส่หม้อแปลงทำให้มันชักแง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 กมีหนำซ้ำบักชีฟยังเป็นตัวทำให้หม้อแปลงระเบิ่มนั่นแหละครับบักชีฟและชาวแก๊งก็พานชักแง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 กและก็พังทันทีเพราะแรงระเบิ่มของหม้อแปลงทำให้เกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่แต่บักอาเชอร์และชาวกอร์กอนกลับไม่เป็นอะไรเพราะเขามาแอบซุ่มอยู่ในจานดาวเทียมเรื่องซ่อนแอบขอให้บอกซึ่งหลังจากนั้นบักกิวเจ้าของบริษัทก็บอกว่าจะไม่จำหน่ายสินค้าและเพราะสินค้าคุ้มคลั่งเกินแต่มันก็บอกว่าจะไม่ทำลายและอาจจะเอาของเล่นประสาทแดกพวกนี้ไปใช้ในทางการทหารเพราะน่าจะสร้างความวุ่นวายให้กับข้าศึกได้เป็นอย่างดีถล่มผู้ก่อการร้ายด้วยของเล่นและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้น้องตี้เริ่มจะชอบบักอาลันและจะลองหาเวลามาสเวกแกเผื่อว่าจะถูกอกถูกใจทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราตามคอนเซปต์เพราะยังไงก็สเวกแกกันแน่นอนอย่างน้อยก็ยังมีการสเวกแกและก่อนที่หนังจะจบบักอาลันก็พาชาวกอร์กอนมาล่องเรือในป่านั่นก็เพราะบักอาเชอร์อยากจะพาชาวแก๊งออกไปตามล่าหากอร์กอนดินแดนในตำนานและตั้งหลักปักฐานในแบบฉบับมั่วๆซึ่งบักอาลันก็พยายามจะบอกว่ากอร์กอนไม่มีจริงแถมป่าที่มึงจะเข้าไปอยู่ก็มีแต่ไฟป่าทุกปีแต่ห้ามไปก็เปล่าประโยชน์เพราะเอเลี่ยนพวกนี้มันดื้อทำให้บักอาเชอร์และชาวแก๊งมุ่งหน้าเข้าไปในป่าและดูทรงแล้วอีกไม่นานจะต้องโดนไฟป่าปิ้งย่างแน่นอนมึงเลือกเองนะและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ